โอเคค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้พออยู่กับผู้บริหารของ Apico High Tech หรือว่า เอ เอช นะคะพอเห็นตัวเลขของ เอ เอช ออกมาแล้วค่ะคุณเย็บไตรมาสสอง
ครับ ครับ
บวกหนึ่งร้อยสี่กำไรโตสองร้อยห้าสิบล้านบวก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year รายได้เกือบ ห้าพัน ล้านบวก หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year มันเลยทำให้ตอนนี้ ดี อี ดีขึ้นอัตราส่วนในการทำกำไรก็ดีขึ้นอย่างที่คุณเย็บเคยมาให้ข้อมูลไว้ในรายการของเราว่าปีนี้จะเป็นซันชายคุณเย็บเล่าให้ฟังหน่อยว่าไตรมาสสองสาเหตุที่ทำให้ตัวเลขออกมาดีขนาดนี้เพราะอะไรคะ
เอ่อเหตุผลดีนี่นี่ export ประเทศไทยดี
ค่ะ
ยอดขายที่ประเทศไทยก็โอเค so เราก็เวลา โอ อี เอ็ม สั่งของเราก็ผลิตให้ <laughs> เราไม่ใช่เราเก่งหรอก โอ อีเอ็ม
ค่ะ
ส่ง โอ อี เอ็ม ขายได้เราก็เราก็ผลิตได้ เหตุผลอย่างนี้ and then cost reduction เราก็พยายามทำดีเวลาโควิด so มีสองประเด็นนะอะ
ค่ะ ค่ะ
market market is also up
อืมค่ะ
cost reduction uh,
ค่ะ
uh, so uh, productivity ก็ดีขึ้น so I think all combination combination of factor นะทุกบริษัททำได้ดีขึ้นนะอย่างนี้
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะซึ่งซึ่งขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าตอนโรงงานการผลิตส่วนใหญ่ของ เอ เอช อยู่ในประเทศไทยถูกไหมคะ
เอ่อเราอยู่ที่ประเทศไทย ประเทศจีน ประเทศโปรตุเกสสามประเทศ
อื
เดี๋ยวนี้ประเทศจีนดีมากโปรตุเกสเนี่ยนี่โอเค
ม ค่ะ
so so
ค่ะ
เอ่อไมโครชิปที่ยุโรปไม่ดี so เอ่อ so so เอ่อประเทศจีนดีมากเออประเทศไทยก็ดีมาก so เหตุผลอย่างนี้อืมสองเหตุผล
ค่ะ ค่ะ คือคือฝั่งความต้องการเนี่ยเราเห็น demand เพิ่มแล้วล่ะตลาดส่งออกดีความต้องการรถยนต์มันเพิ่มทั่วโลกเลยแต่ในฝั่งของของของการผลิตเนี่ยที่อยากจะถามก็คือว่าเราไม่ได้รับผลกระทบอะไรใช่ไหมคะแม้ว่าโควิดในประเทศจะยังคงพุ่งอยู่โรงงานทุกอย่างเราแบบ safe ปลอดภัยถูกไหมคะ
เออเดี๋ยวนี้โควิดทุกโรงงานมีโควิด
อืม
เอ่อเราต้องรักษาดีๆเออเราพยายามฉีดฉีดวัคซีนหาหาไม่เอ่อพยายามรัฐบาลก็ช่วยเราอยากเราอยากฉีดวัคซีนเดี๋ยวนี้ก็ฉีดเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะบางบางโรงงานก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ so เราเอ่อต้องทำแบบนี้ก่อนเราก็มีมีนโยบาย เอส โอ พี เข้มงวด
ค่ะ
คุณบอกโรงงานไม่มีโควิดนี่ไม่ได้หรอกทุกโรงงานก็มีบ้างนะ
อืม ค่ะ
ไม่ถึงมีโควิดเราทำงานไม่ได้ไม่ใช่แบบนี้เราต้องรักษาพยายามดูแลทุกคน
อืม
business must go on yeah but we must uh, change lifestyle
ค่ะ ค่ะ
lifestyle ต้องเปลี่ยน ไลฟ์สไตล์ต้องเปลี่ยนอย่างนี้อย่างเดียว
ค่ะ
เราต้องทำงานหรอกไม่ทำงานก็ไม่ได้เงินเดือนใช่ไหม ก็
ค่ะ
ธุรกิจก็ไม่ดีเอออุตสาหกรรมก็ไม่ดี มีโอกาสเราต้องลุยเอาโอกาสลุยอย่างเดียว
ค่ะ คุณคุณเย็บคะขออนุญาตถามหน่อยว่าจำได้ว่าเคยคุยกับคุณเย็บไปเมื่อตอน คิว หนึ่ง คุณเย็บบอกว่าปกติแล้วด้วยด้วยด้วย seasonal แล้วเนี่ยไตรมาสสองหรือ คิว สอง เนี่ยจะเป็นช่วงที่ slow สุด drop สุดแต่ว่าถ้าดูจากตัวเลขก็คือยังยังยังโตมากๆอยู่เลย ยังคงยืนยันแบบนั้นไหมคะแล้วแนวโน้มสามสี่เป็น
ไม่ไม่ slow เปรียบเทียบกับ คิว หนึ่งก็ slow ใช่ไหม คิวหนึ่ง
ค่ะ
สี่ร้อยกว่าล้าน คิว สอง
ค่ะ
คิว สอง สองร้อยกว่าล้าน
อื
เออดีกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วขาดทุนหกร้อยล้านใช่ไหม
ม อืม
ปีก่อนสองพันสิบเก้าก็กำไรประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
ค่ะ
ดูแล้ว มีโควิดเอ่อเราก็เราก็มี volume มากขึ้นเหตุผลเรามีประเทศนอกก็ดีขึ้น
อืม
ประเทศไทยก็ดีขึ้น
ค่ะ
ทุกอย่างดีขึ้นนะพูดอย่างง่ายๆนะ
ค่ะ แสดงว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่ก็จะดีขึ้น
ตาม forecast ดีมาก จริงๆนะตาม forecast ผมดูแล้วดีมาก
ค่ะ
ทุก quarter quarter สาม quarter สี่ตาม forecast ดีมาก เดี๋ยวนี้ก็มีโควิดบางบาง โอ อี เอ็ม ก็มีผลทบกับอิเล็กทรอนิกส์มีผลทบกับโควิด
ค่ะ
so เราก็เราเรา forecast เดี๋ยวนี้ไม่ชัดเท่าไหร่
ค่ะ
July โอเคเรารู้แล้ว July โอเคเดี๋ยวนี้ August September เอ่อ September มีโอกาสโรงงานมีโรงงานอะไร impact ไหมอ่าเราก็ต้อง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 ยังไม่เห็น August ก็โอเคเออมี impact นิดหน่อย
ค่ะ
but อยู่ได้ July นี่ผ่านแล้วก็โอเค July ดีกว่า April ก่อน
อืมบาทอ่อนเยอะมากเลยค่ะคุณเยฟจากสามสิบมาเป็นแบบโอ้โหสามสิบสามกว่าๆแล้วนี่จะเป็นเอ่อเซอร์ไพรส์ในเชิงบวกหรือว่าเป็นปัจจัยหนุนต่อรายได้ของ เอ เอช มากน้อยแค่ไหนตรงนี้ประเมินไว้ยังไงคะ
เอ่อเวลา foreign exchange เปลี่ยนอะไรไม่เกี่ยวกับโรงงานเรา เราซื้อของนี่ซื้อหลักใช้ใช้บาท
อืม
ก็ไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋อ
โอ อี เอ็ม อนาคตดี โอ อี เอ็ม export export ต้องต้องดีขึ้น
ค่ะ
เวลา export ดีขึ้นเราก็ดีขึ้น
ค่ะ
อ่า so เหตุผลนี้ export ดีขึ้นเราก็ผลิตได้มากขึ้น เราซื้อของเราใช้บาทเราไม่ใช้
อื ม
ยู เอส ดอลลาร์
อ๋อ
เราซื้อเหล็กซื้ออะไรซื้อบาทเออ so ไม่ไม่เกี่ยวกับ
ค่ะ
บริษัทเรา but เวลา โอ อี เอ็ม ยอดขายดีขึ้นเราก็ดีขึ้น
ค่ะ คุณเย็บมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ถือหุ้น เอ เอช หรือว่านักลงทุนที่กำลังติดตามธุรกิจของ Aapico Hitech ไหมคะ ช่วงท้ายนี้เชิญได้เลยค่ะ
เอ่อผมบอกผมเอ่อมีความสุขมากๆเหตุผลอะไร เราทำได้ดีขึ้น เดี๋ยวนี้โควิดก็หนัก
ค่ะ
เวลาเราทำให้ดีขึ้นผู้ถือหุ้นก็มีปันผล ครั้งนี้เราก็ให้ปันผล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กำไรก็เอ่อกำไรก็ดีขึ้น ดูแล้วปีนี้เอ่อ better year transform transformation year
ค่ะ
recovery year ดู forecast ปีหน้าดีกว่าปีนี้
อื
ดู forecast ปีต่อไปดีกว่าปีหน้า
ม
so เวลามองอย่างนี้เอ่อผมก็สบายใจนะ
ค่ะ
มองข้างหน้าสองปีเราก็โอเค
ค่ะ
เอ่อเราธุรกิจรถยนต์นี่ very stable
ค่ะ
เรามี forecast ไม่ใช่หนึ่งเดือนสองเดือนนะ
ค่ะ
เรามี forecast เวลาเราทำรุ่นใหม่นี่ เรามีรุ่นใหม่นี่เป้าหมายสิบปี
อืม
เราลงทุนสิบปี เขาต้องยอดขายตามตามยอดขายเป้าหมายคิดว่าเป้าหมายไม่ถึงเขาต้อง compensate เรา เราลงทุนใช่ไหมคิดว่าเป้าหมายมากกว่านี้
ค่ะ
เราก็ลดราคาให้เขา เขาก็ขายดีขึ้น
อืม
ตัวรู้ธุรกิจเรานี่เสี่ยงน้อย เสี่ยงน้อย
ค่ะ
stable and ลูกค้าเราก็เราส่งให้ให้โตโยต้าฮอนด้าฟอร์ดอย่างนี้
อื
ลูกค้าก็
ม
ทั่วประเทศไทยทั่วโลกก็ดูแล้วธุรกิจเรา
ค่ะ
stable นะ and uh, เราโชคดีมากๆนะพูดอย่างนี้เปรียบเทียบกับธุรกิจอย่างอื่นเหมือนโรงแรมเขาปิดนะ tourism ปิดอย่างนี้ส่วนเดี๋ยวนี้เราดีขึ้นเราก็ช่วยคน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เรามีเงินช่วยคน ช่วยพนักงานที่โรงงานเราก่อน เราก็ช่วยสังคมอย่างนี้เราเรามี budget ช่วยสังคม
ค่ะ อืม โอเคได้เลยค่ะคุณเยฟวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมรายการกับเรานะคะ Thank you so much for joining us นะคะ
Thank you ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก Stay safe นะทุกคน
Thank you ค่ะขอบคุณ ค่ะ
Thank you ครับสวัสดีครับครับ
Stay safe too ค่ะ Thank you สวัสดีค่ะ
ครับ